สวัสดีครับวันนี้ก็พี่เอบอสครับอีกรอบหนึ่งครับวันนี้จะมาเล่น Minecraft กับ map ที่ชื่อว่า Temple นะครับ Temple Trap นะครับ เขาให้เราหยิบเตียงไปได้นะครับ แล้วก็ให้ห้ามทุบบล็อกทุกชนิดนะครับ ยกเว้นแต่ gravel นะครับ แล้วก็ให้มีความสุขนะแต่ระวังอย่างหนึ่งครับบล็อก gravel อาจจะมีกับดักนะครับท่านผู้ชม Choose wisely Open the gate to เขาให้เราทุบแค่ gravel ใช่ไหมโอเค ผมทุบแค่ gravel ก็ได้ ทางนี้ไม่ใช่ เอ้ย oh my god ทุบ gravel แล้วก็บล็อก sand ไม่ตกตรงนี้นะครับ ทุบครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับ ไปลงตามบันไดนะครับท่านผู้ชม บล็อก gravel เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันก็จะทุบแล้วดีแล้วก็โชคร้ายนะครับ อันนี้ เดินอยู่เราต้องห้ามตกลาวานะครับ เขาให้เตียงเรามาเป็น checkpoint ด้วย เพื่อความไม่ประมาทนะครับ เราจะกด shift เอาไว้นะครับ นี่เดินบนทางลาวา วัดนี้อันตรายมากเลย oh my god เชื่อไหมว่าครับตอนผมเกิดมานี่ คนสร้างแบบนี้ทำอะไรก็ไม่รู้อะแบบเกิดมาปุ๊บตายปั๊บเลยอะเกิดมาจากบนท้องฟ้าลงมาจากสวรรค์ สวรรค์มาบนมันโลกมนุษย์นะครับ แล้วก็ตายเลยนะครับ นี่คือสวรรค์บรรดาโปรดให้ผมตายนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับโอเคผ่านแล้วครับ ต่อไป Welcome to Maze Good Luck นะครับ จะโชคร้ายแค่ไหนเนี่ย โอ้โห มาถึงจะโชคร้ายเลย นั้นเราก็ใช้สุภาษิตที่เขาว่านะครับ ขวาร้ายซ้ายดีแต่ตรงไปดีกว่า เฮ้ยมันมีด้วยเหรอตรงไปดีกว่าเนี่ย อ่ะซ้าย อ่ะขวา อ่ะ ผมว่าขวาดีกว่าอีก ขวาน่าจะดีกว่า นี่เอาขวา เอาซ้าย ขวา อู้ผ่านแล้ว Oh my god Oh my god เมื่อกี้เกือบเข้าประตูลาวานะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> ขวาร้ายซ้ายดีอะไรนี่คือขวาโคตรร้ายเลยนะครับท่านผู้ชม อย่าไปเชื่ออะไรกับสุภาษิตมากนะครับ เราต้อง คำนึงถึงหลายๆอย่างด้วยนะครับ เรามา ซ้ายบ้างก็ได้ อ่ะ มาซ้ายบ้าง อ่ะ ซ้ายร้ายอีก อันไหนดีเนี่ย อันไหนจะดีเนี่ยเอามางี้แล้วครับ อ่ะ มาตรงนี้ อ่ะ ตันอีก อ่ะ มาซ้ายบ้าง อ่ะ มาซ้ายแล้ว อันนี้ตัน เอาเข้าไป มาขวาปุ๊บ ขวาปุ๊บ ตันอีกครับ อ่ะ ไปทางนี้ปุ๊บ ไปทางนี้ปุ๊บ ดูทางนี้ก่อน ทางนี้ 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 ทางนี้ตันอีกครับ ทางนี้บ้าง ทางนี้ หลงทางวะเนี่ย เดี๋ยวว่าขอดูก่อนนะ โอเคเอามาทางนี้บ้าง มาทางนี้ปุ๊บ ทางนี้ปุ๊บ nice one lava oh my gosh lava นี่ใช้ประโยชน์ได้ครับ หรือมีทางเดียวเนี่ย เอ๊ะ ทางนั้นเหรอ ได้เปล่า เห็นรู้สึกแปลกๆ รู้สึกน่าจะไปทางซ้ายได้นะครับ อันนี้ผมมองมาทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ทางนี้ น้ำตาลอีก ไม่มีทางเลือก ไป ลุย No no ต้องลองอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม เปิดประตูสองอัน เข้าไป เข้าไป โอเค อุ้ย นอนเมฟจริงๆด้วย มีน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครเล่นแบบนี้ก็เดินเข้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกกลัวๆนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เข้ามาได้ดีนะ มันจะ run fast จริงวะเนี่ย ไอ้นี่ กวนเราจริงๆครับโคตร run fast โอ้ไม่ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god แบบนี้ผมจะฆ่ามันยังไงนะครับเนี่ยท่านผู้ชม แบบนี้ดูกวนๆเรายังไงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผมต้องขอโทษนะครับท่านผู้ชม ผมที่ผมมานี่ผมบินนะครับเนี่ยเนื่องจากผมไม่รู้เลยว่าต้องวิ่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือแบบนี้มันดูกวน อยากพูดจริงๆแหละ มันกวนเราจริงๆอะยังไงก็ไม่รู้แหละ ผมว่าแล้วว่าต้องกดตรงนั้นต้องเป็น trap แน่ get gravel ไม่เอาแล้ว ผมไม่อยากเอาก็ได้ เออ ขอบใจเว้ย เออ ดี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  เด็ดน้ำออกไปดีแล้ว ผมไม่อยากโดนกับดักแล้วว่ะ ผมไม่อยากโกงอ่ะ โอ้โห be careful the trap this key is gravel get this wood and find the key อ่ะ เขาบอกให้เราเก็บไม้นะครับท่านผู้ชม ให้เราหาทางนะครับ ผมจะทำไม้นี้เอาไปทำอะไรบ้าง อ่ะ ต้องคิดแบบพิจารณาสูงเลยนะครับแล้วก็ wood gravel ให้เราหา gravel เหรอ อ่ะได้งั้นผมจะทำอย่างแรกเลยครับ พิก ทำเป็น pickaxe ก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ เออไม้ไม่พออ่ะ ไม่เป็นไร ผมอยากทำดาบด้วยอ่ะ อุ้ย เจอแล้ว gravel ความจริง gravel มันไม่ต้องใช้นี่นะ ความจริง gravel เราไม่ต้องใช้ pickaxe เราใช้มือตบก็พอแล้วเราได้ gravel แล้วนะครับ เป็นไม่ใช่ gravel ด้วยเป็น flint นะครับ แล้วก็เป็น แต่มันมาจาก gravel นะครับถ้าเอาง่ายๆนะครับ เปิดประตูสิ เปิดประตู ให้ gravel เลยสองอันอะเก็บมาได้ครับผมให้ gravel เลยอะสองอันอะเก็บมาได้แล้ว ให้ รอมา10 ปีเว้ย กว่าจะเปิด ฮู้ โอ้ my god อย่ามากวนอีกนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่ากวนนะเนี่ย แต่ผมก็เชื่อแล้วครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ อะไรเนี่ย Be sure to like this map Join on our Clash of Clans นะครับ ผมไม่เล่น Clash of Clans ครับขี้เกียจเล่นนะครับ Facebook ก็ไม่กดนะครับ What can do you want นะครับ ให้ผมทำอะไรล่ะ อ๋อ map นี้เหรอครับ จบแล้วเหรอ จริงอะ ดูดิ เฮ้ยจบโคตรเร็วเลยอะอุ้ยจบเร็วมากเลยครับ แต่มันก็ใช้เวลานะครับ เอานะครับ map นี้ใครชอบเล่นนะครับ สามารถไปโหลดใน ไหนวะ สามารถไปโหลดในอะไรอะออกหน้าออกไป ใน World Map World Map อ๋อไม่ครับ PE นี่นะครับ ตามที่ผมกำลังเข้านะครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่มินิเกมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าเนี่ย มินิเกมเปล่าวะใช่เปล่าแป๊บนึงนะครับ โอ้โห มา อันไหนเนี่ย อันไหนเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วแต่มาเอ้ยไม่ใช่ในนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาโหลดใน map for Minecraft E นี่นะครับ แล้วทุกท่านผู้ชมก็เข้าไปในมินิเกมนี่นะครับ แล้วก็โหลด Temple of Trap นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พี่เอบอครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ